วันนี้มีเกมอะไรครับ
อ๋อวันนี้ก็มีการนัดหมายนะคะ พบกันค่ะกับลูกศิษย์นะคะรหัส53ค่ะ B1 53
สามของมหาลัยราชภัฏโคราชจบปีไหนบ้างครับ
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ จบปี 58 ค่ะ
58 ค่ะ
58เข้า54
ค่ะ
53
เข้า53โอ้เรียน5 ปี
รหัส 53
รุ่นสุดท้ายไหมเนี่ย
เป็นหลักสูตร5ปีค่ะ
<laughs> เนาะ
ค่ะค่ะ
<laughs> วันนี้มีกิจกรรมอะไรเอ่ย
นัดพบสาวๆสวยๆกันทุกคนค่ะนะคะนัด
อ่า อันนี้ก็แสดงความยินดีกับ
แสดงความยินดีกับลูกศิษย์ค่ะที่
ขอบคุณค่ะ
เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารีค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะครับคือชื่ออะไรบ้าง
ค่ะ อันนี้ก็บ่งบอกถึงความเป็น
อันนี้อะไรเอ่ยเป็น
ราชภัฏค่ะบ่งบอกถึงความเป็นราชภัฏนะคะ
อ๋อความเป็นราชภัฏบ่งบอกว่า จบราชภัฏว่างั้นเนาะ
ค่ะ
มีคุณค่าทางใจมากครับ
ค่ะ
วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม68ครับวันนี้ก็อาจารย์ที่ปรึกษาคุณครูอะไรครับ
ค่ะ สุชาวดีหมกลางค่ะ
มีลูกศิษย์มา
อาจารย์จุ๋มค่ะ
อาจารย์จุ๋มครับนี่ชื่อมีลูกศิษย์มากี่คน5คน
ค่ะ วันนี้มีค่ะ
1 2 3 4 5 ทีนี้อันนี้คนที่มอบให้คือชื่ออะไรครับ
ค่ะ นาราชนกค่ะหรือไมค์ค่ะเป็น
มาโอเค
หัวหน้า
เป็นหัวหน้าห้องด้วย
เป็นหัวหน้าห้องค่ะ
อ๋อเป็นครูที่ปรึกษาเนาะก็เรียกอาจารย์ที่ปรึกษาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทางมีอะไรกล่าวเลยครับ
ค่ะก็เนื่องในโอกาสที่อาจารย์แม่นะคะได้เกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะหนูก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพื่อนๆในห้องนะคะทั้งหมดจำไม่ได้ว่าทั้งหมดกี่คน40เท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าห้องเราน่าจะ20กว่าไหม
เยอะอยู่นะ
40
40 นะคะ
กว่า
40 ประมาณ
กว่า
ก็ในรุ่นนั้นซึ่งก็จบมา10กว่าปีแล้วไม่ได้เจอกันสักทีก็ถือเป็นโอกาสดี
ค่ะ
ใช่
ก็ได้มาตั้งกลุ่มทางโซเชียลเนาะได้เจอกันแล้วก็มอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์แม่ไปในล่วงหน้าแล้วแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ส่งไป
ก็วันนี้ก็เลย
ใหญ่
ที่บ้านแล้ว
ถือ
มากใหญ่
นะคะ
โอกาส
มากใหญ่มาก
ส่งไปที่บ้านโอ้โห
แล้วลำบากตากล้องไหมคะ
ได้ใช้หรือยังคะ
<laughs> ยังใหญ่ครับ
ลำบากตากล้องประกอบไหมคะ
เป็นเก้าอี้โซฟาหรืออะไรเน่ะ
ใช่
ค่ะ
อุ้ยถึงเอวเลยครับเนี่ย
ค่ะอยากให้อาจารย์แม่ได้พักผ่อน
ครูยังไม่ได้ประกอบเลยค่ะครู
ครับ
เอาละคะ
หลงงงอยู่
มันหนัก
ค่ะแล้วก็วันนี้ก็เลยมาเป็นตัวแทนนะคะมามุทิตาจิตอาจารย์แม่ก็จริงๆก็มีมาลัยกรมามอบ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ให้กับอาจารย์แม่ด้วยนะค
ขอบคุณนะ
ค่ะ
เป็นมุทิตา
ะ
ขอบคุณค่
จิตอาจารย์แม่กัน
ขอบพระคุณ
ค
ะ
ค่ะให้ขอให้อาจารย์แม่มีความสุขแล้วก็
รับ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงมากๆค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครูเองก็มีของฝากให้กับทุกๆคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
โอเคครับ
ให้เลยนะคะ
โอเคครับ เล็กๆน้อยๆเป็นของที่ระทึกเอ้ยระลึก
ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ค่ะหนึ่งค่ะ
ครับ อาไทยตอนนี้อยากรู้จักมีชื่ออะไรบ้างเอ่ยทางนี้ก่อนนะ
แนะนำแนะนำ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครูนกค่ะ ที่ด่านขุนทดนะคะ
โอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะรองพลอยค่ะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนตำบลโคกกรวดพดุงรัฐประชานุกูลค่ะ
โอ้โอ้ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อตั๊กค่ะ เป็นคุณครูโรงเรียนรัฐบาลค่ะ
ชื่อ
ชื่อมายนาราชนกจันทร์คำค่ะ
โรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่ง
รองผู้อำนวยการโรงเรียนสุรานารีวิทยาค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกันค่ะอาสอนอยู่ที่อนุบาลราชรังสรรค์ค่ะทะเลสอค่ะ
ครับวันนี้ก็ ทั้งครูอาจารย์ศึกษาเกษียณแล้วก็ลูกศิษย์ก็ได้รองผู้อำนวยการแล้วก็ทุกคนเลยครับโอ้น่ารักมากเลยครับวันนี้ก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จของทุกๆท่านนะครับเกษียณก็มีความสุขลูกหลานลูกศิษย์ก็มีความสุขเกษียณสำราญนะครับมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ มาเป็นข้าราชการกันหมดแล้ว เกษียณยังเกษตร ค่ะ ขอบคุณค่ะแบบ
อาถ่าย
conductor มาก
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหาร The Kins The Kins The Kins
เดอะบูตะ
Kins The Buta
ค่ะคินเดอะบูตะ
ครับ
ปากไม่มีสีแล้วนะ
คือ
เติมลิปใหม่
เรื่องของเรื่องเนี่ยคนสั่งอาหารก็แต่ละคนก็สั่งใครสั่งมาแต่มัน
เดี๋ยวมันร้อน
มามา
มันจะร้อน
บรรจบกันพอดีค่ะ
<laughs> มาจบกัน ทำไงจะกินเหลือเนี่ย
สู้ๆค่ะทุกคน
ครับผมครับ
ภารกิจต่อจากนี้ไป
เท่านั้น
เพราะมีเวลาชั่วโมงครึ่ง